ในภาษาล้านนา สลีแปลว่าต้นโพธิ์ วัดนี้เคยเป็นที่ตั้งของวัดเล็กๆ วัดหนึ่งมาก่อน เดิมวัดนั้นมีเพียงศาลาหลังหนึ่ง บ่อน้ำ และต้นศรีมหาโพธิ์ล้อมวัดหลายต้น ไม่มีกุฏิ ไม่มีพระ ต่อมาในปี 2433 ได้มีคหบดีชาวพม่าชื่อว่า จองตะก่าอูโย ที่เข้ามารับจ้างและทำป่าไม้ในเมืองลำปาง ได้ทูลขออนุญาตเจ้านครลำปาง แล้วสร้างวัดศรีชุมขึ้น วัดศรีชุม เป็นวัดพม่าที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาวัดพม่าที่มีอยู่ในประเทศไทยทั้งหมด 31 วัด ศิลปกรรมแบบพม่ามีรูปแบบเฉพาะตัวคือ โบสถ์ วิหาร นิยมสร้างตัวอาคารให้มีมุขยื่นออกมาสี่ด้าน หลังคาสร้างเป็นชั้นๆ ลดหลั่นกันไป ตรงมุมของแต่ละชั้นจะมีสถูปเล็กๆ ประดิษฐานอยู่ หลังคาเป็นรูปกรวยเหลี่ยม วิหารปราสาทหอสวดมนต์ วิหารปราสาทหอสวดมนต์ เคยถูกไฟไหม้เมื่อปี 2535 วิหารนี้บูรณะขึ้นมาใหม่ เป็นอาคารครึ่งตึกครึ่งไม้แบบพม่า มณฑปจตุรมุขทรงพระยามีหลังคาซ้อนกันแต่ละชั้น ลดหลั่นถึงเจ็ดชั้น ขึ้นไปหาเรือนยอด ชั้นบนสุดประดับด้วยฉัตรทองคำ พระวิหารมีมุขบันไดทางขึ้นสองทาง ซุ้มประตูทางเข้าสลักลวดลายละเอียดวิจิตรพิสดาร ภายในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังลงรักปิดทอง เรื่องพระพุทธประวัติ และแผนผังจำลองของวัด เพดานเป็นไม้จำหลักโปร่งหลายชั้น ประดับกระจกสี ลวดลายของเพดานแต่ละช่องจะแตกต่างกันไป พระพุทธรูปศิลปะแบบปางพม่าเสกผลไม้ ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถ ด้านหลังของพระอุโบสถเป็นเจดีย์ทรงกลมศิลปะพม่า รอบคอระฆังมีลวดลายปูนปั้น เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศพม่า เมื่อปี พ.ศ. 2449